ก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ นะครับเราอยู่ใน War Robot นะครับ เป็น War Robot แบบ Test Server นะครับเป็นการ Remaster นั่น ก็คือนะครับการปรับปรุงกราฟิกนะครับให้ กับ นะครับ ระบบมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ นะครับโรงเก็บหุ่นนะครับแล้วก็เมนู ทั้งหมดนะครับที่ ได้ทำการนะครับทดสอบในวันนี้นะครับซึ่งก็จะมีหุ่น อยู่เพียงห้าตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่า ยัง เป็นการทดสอบอยู่นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเปิด นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันตั้งแต่ ด้านบนเลยนะครับบนซ้ายก็คือ ไอ ดี ของเรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีนะครับ เอ จี เอ ยู นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นที่ล็อกไว้อยู่นะครับ นี่นะครับ Platinum จะพร้อมใช้งาน ก็คือเวลสามสิบเอ็ดนะครับตามนี้นะ แล้วก็ อ่า setting นะครับ setting ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ นะฮะไม่มีการปรับ กราฟิกนะครับกราฟิกก็คือจะเป็น นะครับ auto ให้เลยนะครับก็คือ ตามนี้นะครับแล้วก็หุ่นก็จะเป็นเลเวลแปดทั้งหมดนะครับ จะมาไล่เรียงจากฝั่งซ้ายนะครับมีอะไรให้เพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเปลี่ยนหุ่นนะครับ ไปที่ร้านค้านะครับก็จะไม่มีนะครับ หุ่นก็จะมีอยู่แค่นี้เลยนะครับ นะครับเป็นการ redesign ให้นะครับดูสวยงามขึ้นนั่นเองนี่นะครับ ตามที่ทุกคนได้เห็นใน นะครับต่อสู้ในสนามรบไปเมื่อกี้นะครับก็คือสนามรบแคนยอนซึ่งสนามรบก็มีเพียงแค่สนามเดียวนะครับ ส่วนสีนะครับก็ เดี๋ยวติดให้เลยนะครับ ส่วนอาวุธนะครับก็จะเปลี่ยนได้เล็กน้อยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยน นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้ก็คือจะจะยังไม่มานะครับ เต็มนั่นเองนะครับ ส่วนโมดูลนะครับ ก็มีแค่มีอันเดียวที่มันติดมาให้อยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ส่วนไอตัวควบคุม เอ ไอ นั้นก็ต้องเลเวล สามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับนะครับ การทดสอบยังเป็นแค่เวล เจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับแกเล็ตมาดูที่คาเน็ตนะครับ คาเน็ตก็มาดูที่สีเลยนี่ครับ สีก็มีให้อยู่ เท่านี้นะครับ เท่าที่เห็นเลยนะครับนะครับ ดีไซน์ก็จะไม่ได้แตกต่างไปจากอันเดิมมากนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น remaster นะครับ มันก็จะสวยงามขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ มาดูที่ Cossack นะครับ นี่ครับ Cossack จะมาดูที่สี Cossack ด้วย มีอยู่แค่สีเดียวนะครับที่ให้เปลี่ยนได้นะฮะ โอเค มาที่ Fury ครับ Fury มีสีให้เลือกเยอะเลยครับรอบนี้ นี่นะครับ สีขาวนะครับ ขาวดำนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูรอบรอบตัว แล้วก็สีลาวา สีลาวาจะเป็นดำแดงนะครับ แล้วก็สีนี้นะฮะ เป็นสีลายพรางนะครับ ลายพราง สีน้ำเงิน อ่าเอาสีนี้ก็แล้วกัน นี่นะครับ และสุดท้ายครับ Stalker นะครับ มาดูสีของ Stalker Stalker ก็ให้ลายมาเยอะเหมือนกันครับ อ่าโอเค เอาลายพรางนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่นะ โอเค เท่าที่นะครับเห็นทั้งหมดนะครับสำหรับในเวอร์ชันนะครับ ที่เป็น เวอร์ชันในมือถือนะครับ ใน mobile แท็บเล็ตอะไรประมาณนี้นะ ก็เขาก็จะปรับกราฟิกนะครับ ให้ดูสวยงามขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าเท่าที่เคยทดสอบให้ดูตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ช่วงเดือนธันวานะครับ ปลายปี สองพันสิบแปด นะครับ จนมาถึงตอนเนี้ยปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นเวลาทั้งหมดประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ปี เกือบ หนึ่ง ปีครึ่งเลยทีเดียวนะครับ หนึ่ง ปีกับอีกประมาณนะครับ สัก สามสี่ เดือนนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เขาเริ่มพัฒนานะครับ จากในเวอร์ชันนะครับ ที่ผมเคยทดสอบให้ดูไปตั้งแต่ที่บอกไปนะ ก็คือปลายปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นเวอร์ชันของ Steam นะครับ ที่เล่นบน พี ซี นะครับ เล่นบนคอมพิวเตอร์ ภาพกราฟิกนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับ สวยมากๆ ใน ในเฉพาะที่เป็นสนามรบนะครับ ก็คือเขาจัดมาเต็ม ส่วนหุ่นก็ยังไม่ได้ redesign ทั้งหมด แต่ก็มีบางส่วนที่สวยนะครับ ก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ ก็จะมีลิงก์ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ด้านล่างให้ก็แล้วกันนะครับ เป็น redesign ในเวอร์ชัน High Graphic นะครับ ของเวอร์ชัน Steam บน พี ซี นะครับ ส่วนของโทรศัพท์ที่ผมทดสอบอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ยังทดสอบอยู่นะครับ ต้องรอเขาพัฒนาต่อนะว่าเขาจะสามารถนะครับ พัฒนาให้ได้ถึงระดับไหน แล้วก็ส่วนโทรศัพท์แท็บเล็ตนะครับ ในเท่าที่เห็นกราฟิกนะครับ เดี๋ยวลองไปทดสอบดูก่อนนะครับ โทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตที่เป็นเวอร์ชัน พี ซี นะครับ แต่ว่าเขาก็จะลดนะครับ texture นะครับ ลดรายละเอียดโน่นนี่นั่นของ map ให้สามารถนะครับ ให้สามารถเล่นบนนะครับ โทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตนะฮะได้นะครับ แต่ว่าความสมจริงนะครับ ก็ ก็อาจจะไม่เท่านะครับ ในเวอร์ชันของ พี ซี หรือว่า Steam นั่นเองนะครับ แต่ก็ดูดีขึ้นครับ ดูดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าในเวอร์ชันที่ผมทดสอบไปก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ช่วงปลายปีนะครับ จนตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบ นะครับ ประมาณ หนึ่ง ปีกับอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ที่เขาพัฒนานะครับ เป็น Redesign นะครับ Remaster นะครับ Redesign ของโมเดลหุ่นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Remaster นะครับ ต้องรอดูนะครับว่าจะให้เล่นนะครับในเวอร์ชันปกติเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ที่ผมทดสอบอยู่ก็คือเป็น Test Server ในเวอร์ชันหก นะครับ หกจุดศูนย์ นั่นเอง ฝั่งเราไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ โอ้โห เอาเปลี่ยนพอดีรู้สึกว่าจะเป็นหุ่นนะครับ หุ่นเล็กนะครับ ที่ค่อนข้างมีการเคลื่อนที่ที่ที่ดูสมจริงนะครับ ที่ดูค่อนข้างสมจริงนะครับ มากกว่านะครับ พวกที่เป็นหุ่นตัวใหญ่นะครับ อย่างฟิลลี่อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนคาเน็ตเขาน่าจะปรับปรุงได้ดีขึ้นนะครับ การเคลื่อนที่ของคาเน็ตมันค่อนข้างดูดูดีนะครับ เดี๋ยวมาดูที่คาเน็ตนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะแพ้นะฮะ นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ War Robots นะครับ Remaster นะครับ แล้วก็จะมี แค่ map นี้ map เดียวครับ เป็น map ของ map ทะเลทรายแคนยอนนะครับ แล้วก็หุ่นก็มีให้เล่น เพียงห้าตัวนะครับ อาวุธมีไม่เยอะนะครับ นะฮะสำหรับกราฟิกก็ สวยขึ้นนะครับ สวยขึ้นแน่นอน นะครับ ส่วน เรื่องกราฟิกใน ที่ผมเคยทดสอบนะครับ อันนี้ทีมของเรานะฮะ โอ้โห อันนี้ล้านล้านไปเลยนะครับ ล้านแตกไปแล้ว ผมได้แค่เจ็ดแสน นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับ ด้านล่างให้ก็แล้วกันนะ ที่เป็น War Robots นะครับ Remaster แล้วก็เป็น เวอร์ชันของ Steam เวอร์ชัน พี ซี นะครับ ว่าเอามาเปรียบเทียบกันว่า ในสนามรบแคนยอน แล้วก็ดีไซน์หุ่นนั้นนะครับ มีความ เหมือนหรือว่าความแตกต่างกันแค่ไหนนั่นเองนะครับ ส่วนหุ่นเล็กนะครับ การเคลื่อนที่ของแกเล็ตค่อนข้างมี movement ดีนะครับ การเคลื่อนไหวค่อนข้างดู smooth แล้วก็ดู ดูสมจริงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คือ มีข้อตินิดนึงก็คือมันค่อนข้างแข็งทื่อ นะครับ มันเป็น อะไรที่แบบว่าเวลาโดนโดนยิงนะครับ หุ่นไม่ว่าจะเป็นหุ่นเล็กหุ่นใหญ่หุ่นกลางก็แล้วแต่เวลาโดนยิงจะแข็งทื่อมาก แต่ว่าเวลาตายนะครับ ก็จะ มี movement แล้วก็มี ความสมจริงของเวลาหุ่นพังนะครับ นะฮะ ส่วน Carnage นี่ก็ก็ผมไม่แน่ใจนะในเวอร์ชันปกติเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเท่าที่เห็นใน ในเวอร์ชันนี้นะครับก็จะมีไอพ่นตรงขาออกมาแล้วก็ การเคลื่อนที่นะครับ ทุกอย่างเหมือนเหมือน เหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ที่ผมเคยเล่นมานะครับก็อย่างที่บอกก็คือผมเคยเล่นไป เมื่อหลายปีเลยนะครับแล้วก็มาทดสอบในรอบนี้ก็ตั้งแต่เวอร์ชัน ปีนะครับปีเป็นปี สองพันสิบแปด ตอนช่วงปลายปีนะครับประมาณ หนึ่ง ปีกับอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับที่ที่ไม่ได้เล่นเลยนะครับแล้วก็มาทดสอบให้ดูอีกครั้งนะครับส่วนคอสแซกนี่ต้องบอกว่า สวยนะครับสวยเลยแล้วก็การเคลื่อนที่แล้วก็ จังหวะกระโดดแล้วก็มีไอพ่นข้างหลังก็ถือว่า นะครับทำได้คล้ายๆแล้วก็เหมือนในเวอร์ชันของ Steam มากๆนะครับ ส่วน Fury นี่ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเวอร์ชันเดิมเลยนะครับอาจจะ ดีไซน์ในโมเดลของหุ่นได้สวยขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างจาก เวอร์ชัน ปกติที่เล่นนะฮะมากนักเท่าที่ผมเคยเล่นนะครับอันนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆส่วน Stalker นั้นก็มีการเคลื่อนที่ที่ที่ดู นะครับดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ภาพ ก็สวยมากๆด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นที่ผมบอกไปก็ไม่มีแล้วนะฮะก็ ก็มีเท่านี้ด้วยนะครับอย่างที่บอกก็มีเท่านี้นะครับก็ ถือว่าเป็น เวอร์ชันที่จะมาใหม่ นะครับเป็นการทดสอบในเวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดศูนย์ นั่นเองนะคือเวอร์ชันหก แต่ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่า เขาจะ ปรับปรุงกราฟิกหรือว่าปรับปรุง ในส่วนไหน นะครับ บ้างนั่นเองนะครับก็โอเคนะครับ ส่วนลิงก์ที่ผมจะแปะให้ก็คือ High Graphic นะครับของ War Robots ในเวอร์ชัน Steam นะครับเป็นเวอร์ชันของ พี ซี ซึ่งกราฟิกที่ผมทดสอบในเมื่อ เมื่อประมาณเกือบสองปีที่แล้วนะครับ เอามาเทียบกันดูว่า มีความเหมือนและแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าที่บอกไปอันนี้คือเวอร์ชันในมือถือนะครับในแท็บเล็ตเป็น mobile นะครับเป็นเวอร์ชัน mobile เลย นะครับส่วนเวอร์ชันที่ผมทดสอบไปก่อนหน้านั้นก็คือเป็นเวอร์ชันของ Steam เวอร์ชันของ พี ซี กราฟิกก็จะดูแบบเต็มที่นะครับส่วนเขาก็จะลดนะครับกราฟิกลงมาเพื่อใส่ของ เวอร์ชันของ mobile นะครับไม่ว่าจะเป็น อ ของ iOS ด้วย iOS ก็จะเป็น iPhone iPad นะครับส่วน ของ Android ก็จะเป็น โทรศัพท์ Android ทั่วไปแล้วก็แท็บเล็ต Android นั่นเองนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ รายละเอียดอย่างที่บอกเพิ่มเติมก็ ใต้วิดีโอเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับ โอเคผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และไปพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ เดี๋ยวเรา